สวัสดีค่ะเด็กๆ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ เราจะมาฝึกอ่านคำบ้างนะคะ คลิปที่แล้วเป็นสะกดนะคะ คลิปนี้เป็นการฝึกอ่านคำสระอา การอ่านเป็นคำนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนแล้วหรือยังคะ โอเค เรามาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ กา พูดตามคุณครูเลยนะคะ กา คำนี้อ่านว่า อะไรคะ กา เก่งมากค่ะ งา งา คำนี้อ่านว่าอะไรคะ งา เก่งมากค่ะ ตา ตา คำนี้อ่านว่าอะไรคะ บอกคุณครูสิคะ เก่งมากค่ะ ตา ต่อไปค่ะ ลา ลา คำนี้อ่านว่าอะไรนะ ลา เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ปา พูดตามเลยนะคะ ปา คำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ อ่านว่าปา เก่งมากค่ะ นา นา คำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ เก่งมากค่ะ นา โอ้ เด็กๆอ่านได้ทุกคนเลย คำต่อไปค่ะ คำนี้ ยา อีกรอบค่ะ ยา อ่านว่าอะไรนะคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ยา เด็กๆอ่านได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ ขา ไหนลองอ่านสิคะลูก ขา เยี่ยมเลย คำนี้เด็กๆ ห้องคุณครูกรภฏอ่านได้แน่นอนเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ พา พา อ่านได้ไหมคะ คำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ ดังๆ เยี่ยมเลย พา เนาะ ต่อไป ทา ทา คำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ ทา เก่งมากค่ะ มา ได้ไหมคะ อีกรอบดังๆค่ะ มา โอ้ ได้ทุกคนเลย คำนี้อ่านว่ามา ต่อไปค่ะ หา หา คำนี้อ่านว่าอะไรคะ หา ต่อไปค่ะ ฝา ดังๆเลย ฝา โอ้ ได้ยินมาถึงนี่เลย เด็กๆอ่านได้ทุกคนเลย ผา ผา เยี่ยมไปเลย อ่านได้ใช่ไหมคะ ผา คา คา คำนี้อ่านว่า คา เก่งมากค่ะ แล้วคำนี้ล่ะคะลูกดังๆสิคะ จ้า โอ้โห เยี่ยมเลย อีกรอบค่ะ จ้า ต่อไปค่ะ ชา ชา พูดตามนะคะลูก คำนี้อ่านว่าอะไรคะลูก ชา โอ้ เยี่ยมเลย ได้ยินมาถึงนี่เลย คำนี้นะคะลูก อ่านว่าอะไรนะคะ ซา โอ้ เยี่ยมเลย ซา ต่อไปค่ะ รา คำนี้อ่านว่า รา อย่าลืมกระดกลิ้นด้วยนะคะ รอเรือ รา ต่อไปค่ะ วา วา อย่าลืมกระดก อย่าลืมนะคะ วา ไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ ลืม คุณครูก็ลืม อ่า คุณครูก็ขอนะคะ อ่า จบเพียงเท่านี้เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆสามารถอ่านสะกดคำได้ไหมคะลูก สะกดคำเด็กๆเรียนไปแล้วเนาะคลิปหนึ่งสามารถสะกดได้เนาะ แล้วอันนี้อ่านเป็นคำ เด็กๆสามารถอ่านได้ไหมคะ เด็กๆสามารถอ่านได้ บางคนอาจจะยังไม่ได้ ถ้าเกิดอยากอยากอ่านได้เด็กๆต้องทำอย่างไร ก็ต้องกลับไปทำไมคะลูก ทบทวน เปิดดู ฝึกอ่านบ่อยๆ แล้วเด็กๆก็จะทำไมคะ อ่านได้เอง โอเคค่ะ วันนี้เราก็จบเรียนกันเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวไว้ดูกันต่อ ในคลิปหน้า เราจะเรียนสระอะไร แล้วเราจะเล่นเกมอะไร เด็กๆพร้อมไหมคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ